สวัสดีตอนเช้าวันที่ 16 สิงหาคมกันด้วยนะครับพี่ๆน้องๆวันนี้ผมก็จะพาพี่ๆน้องๆมาดูนี่เลยนะครับ ด้านหลังผมนะครับเป็นเจ้าตัว B1000 18 นิ้วนะครับ วันนี้คุณลูกค้าจัดเซต4x4นะครับ ตัวนี้ไม่มี power ไม่มี mix นะครับ ตัวนี้เป็นอนาล็อกเปล่าๆเลยนะครับ ผมก็อยู่ตรงโน้นนะครับ ผมกลางอยู่ตรงโน้นนะครับ เอาแค่เบสไปก่อนนะครับ มาตัวนี้นะครับผม มันก็ยังเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกนะครับ ถ้าพูดถึงงานกลางแจ้ง ไม่ว่าจะเป็นงานภายในหรือว่างานกลางแจ้งนะครับ ตัวนี้ก็ยังตอบโจทย์อยู่เหมือนเดิมนะครับ ตัวเจ้าตัว B1000 18 นิ้วตัวนี้นะครับผม สวยงามนะครับ ตัวนี้ตู้เปล่าอยู่ที่ใบละ 3,500 บาทนะครับ เป็นไม้อัดภูเขานะครับ ตัวนี้นะ หนา 20 มิลนะครับ ตัวนี้แล้วก็เป็นสีอะมิโนอย่างดีเลยนะครับผม มันมองเห็นไหมครับสีนี้ครับ เนียนกริบเลยนะครับผม วันนี้ประกอบดอกนะครับ เป็นเจ้าตัวนี้เลยนะครับผม เป็น Sub 2นะครับ Sub INC ซีรีส์2นะครับ นี่เลยนะครับ ซีรีส์แรกไม่เอามาแล้วนะครับผม เอาซีรีส์2นะครับผม นี่เลยนะครับ ตัวนี้ 200 นะครับโอ้ยมันเห็นบ่ ตัวนี้นะครับผมมันมองเห็นไหมครับผม ตัวนี้นะครับ ดอกตัวนี้นะครับ 1,200 วัตต์นะครับ 1,200 วัตต์นะครับ อยู่ไว้ 4 นิ้วนะครับ ตัวนี้ถือว่าทำออกมาตัวนี้ถือว่าทำมาดีมากนะครับคืออัปเดตมาจากซีรีส์1ก็คือแบบว่า ตัวนี้ให้ใส่หน้าเปิดได้ หน้าปิดได้นะครับ ตัวนี้ คือตอบโจทย์นะครับ ตัวนี้แรงนะครับผม พี่ๆน้องๆใครต้องการก็ตัวนี้นะครับ ผมอยากจะแนะนำมากเลยนะครับ เพราะว่ามันเป็นดอกที่ใส่หน้าปิดหน้าเปิดได้นะครับ เสียงออกมานี่ดีแน่นอนนะครับ ใครต้องการเบสตึบๆกระแทกกระแทกหน่อยๆนะครับ ก็แนะนำเป็นเจ้าตัวนี้ก็แล้วกันนะครับผม ตัวนี้นะครับพร้อมใช้งานอยู่ที่ใบละ 7,000 นะครับผม ดอก 35 นะครับผมดอก 35 นะครับ แล้วก็ ตู้อีก 35 นะครับ ก็ 7,000 นะครับผม วันนี้ก็ประกอบอีก 4 ใบนะครับ นี่เลยนะครับผม อยู่ด้านหลังนะครับ มันไปพร้อมกับตู้แขน AS12 นะครับ ใบละ 8,200 นะครับ สังเกตไหมครับว่าเบสกับกลางทำไมกลางถึงแพงกว่านะครับ เบสก็จะไม่ได้แพงเยอะนะครับผม เบสนะ เบสก็มันไม่มีอะไรมากมายนะครับ อยู่ในตู้เบสก็มีแค่ ตู้เปล่าแล้วก็ดอกเนี่ยแค่นี้ก็จบเลย แต่กลางทำไมว่ากลางมันถึงแพงนะครับ เพราะว่ามันมี ดอกแล้วก็ปากนะครับได นะครับผม network นี่นะครับผม ปัญหาที่มันแพงขึ้นมาอยู่ตรงนี้นะครับผมเข้าใจกันง่ายๆนะครับ ก็แล้วก็อยากจะแนะนำนะครับพี่ๆน้องๆถ้าอยากได้ราคาถูกๆนะครับ4x4เซตที่พี่ๆน้องๆเห็นอยู่นี้แค่ 60,000 กว่าบาทนะครับผม แค่ 65,000 มั้งถ้าผมจำไม่ผิด 65,000 ได้เบส 18 นิ้วไป 4 ใบ ได้กลาง 12 แขนไลอาเล่ไปอีก 4 ใบนะครับ เป็นตัวท็อปใบละ 8,200 นะครับ เนี่ยเห็นไหมครับผม ถ้าเราไม่เอาพวก power เข้ามานะครับผมไม่เอาพวกมิกเซอร์เข้ามานะครับ ราคามันจะถูกลงมาทันทีเลยนะครับผม แต่ถ้าเราเอาพวกนี้เข้ามาปุ๊บนะครับ ราคามันจะสูงลิ่วขึ้นเลยนะครับ เพราะว่า 1 power นะครับไซส์มาขับเบสอย่างน้อยๆก็ต้องเป็น 2,400 หรือว่าเป็นแบบ full bridge 3,000 ก็ได้นะครับ ตัวนี้ 4 ใบนะครับ จริงๆนะครับ ถ้าอยากจะขับให้มันอิ่มนะครับผมแนะนำ power 3,000 นะครับผมแต่ถ้าเป็นแบบภูบิดก็ 2,400 ก็ได้นะครับ ก็ได้นะครับผมก็ได้อยู่แต่ว่ายังไม่เต็มที่นะครับ แต่ถ้าอยากให้มันเต็มที่จริงๆต้อง 3,000 นะครับ ตัวนี้ดอกตรงนี้ถือว่าแรงแล้วก็กินวัตต์หน่อยๆนะครับผมแต่เสียงออกมานี่ดีนะครับ ตัวนี้ก็เลยอยากจะมาแนะนำนะครับผม ด้านหลังผมเลยนะครับผมใครต้องการนะใครต้องการนะครับผมติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับเพราะว่าเปิดร้านมานี่ก็เอาเลยนะครับ รอบเช้านี่ก็เอาเช้าเลยนะครับ ด้านหลังผมยังครึ้มฝนอยู่เลยนะครับผม มองเห็นไหมครับผม ด้านหลังนะดูครับผมครึ้มฝนทั้งวันนะครับ วันนี้ <laughs> พี่ๆน้องๆอ่ะประมาณนี้นะครับพี่ๆน้องๆขออนุญาตประกอบนะครับ ประกอบตู้ก่อนแต่ไม่ได้ถ่ายตอนที่ผมยิงให้พี่ๆน้องๆได้ดูนะครับผม ประมาณนี้นะครับผม ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดติดตามผมด้วยนะครับ